เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
คุณพร้อมรับมือกับวันแห่งจุดเปลี่ยนหรือยังครับ พุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่สวรรค์เปิดประตูให้ราชาโชค ประทานความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกัน ประตูนรกก็เปิดช่องให้ความวินาศเข้าแทรกแซง วันนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก เปลี่ยนความรักเป็นยาพิษ สติปัญญาอาจถูกบดบังด้วยความหลง การเงินข่าวดีคือมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่แบบฟลุกๆ แต่เตือนไว้เลยว่ามาไวไปไว ต้องวางแผนเก็บให้ดี ความรักสำคัญมาก สัญญาณอันตรายดั่งเตือน วิกฤตศีลธรรม ความหึงหวงและรักซ้อนจะปรากฏ คนมีคู่ระวังใจตัวเองให้ดี อย่าเผลอไผลไปกับสิ่งยั่วยุ เพราะอาจนำไปสู่การหย่าร้าง ส่วนคนโสด ระวังตกเป็นตัวสำรองโดยไม่รู้ตัวครับ เพื่อความอุ่นใจเรามาดูวิธีรับมือและเสริมดวงกันครับ สีมงคลวันนี้เน้นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีขาว และสีเขียว ใส่แล้วรอด สีต้องห้ามเลี่ยงสีชมพูและสีเทาดำ จะดึงดูดพลังลบ ทิศโชคลาภหันไปทางทิศเหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือ เวลาทอง ช่วง เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีและช่วงบ่าย สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีใครจะเจรจาหรือเสี่ยงโชคเล็งเวลานี้ไว้ครับ มาเช็คดวงเฉพาะกลุ่มกันบ้าง วันนี้ถูกโฉลกกับคนเกิดปีขาน เถาะและมะแม แต่มี สาม ปีนักษัตรที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับ หนึ่ง คนเกิดปีกุน วันนี้จะหงุดหงิดตัดสินใจอะไรไม่ถูก ระวังความเครียดลงกระเพาะ คิดวนเวียนเรื่องเก่าจนเสียงาน สอง คนเกิดปีมะเสง อารมณ์เหมือนไฟเจอน้ำ ความลับจะแตก จะถูกจับผิด หรือมีอุบัติเหตุทางไกล ห้ามใจร้อนเด็ดขาด สาม คนเกิดปีวอก น่าห่วงที่สุด ระวังถูกแทงข้างหลัง คนใกล้ตัวอาจนำเรื่องชู้สาวมาให้ปวดหัว หรือโดนใส่ร้ายป้ายสีครับสำหรับใครที่มีลูกหลานเกิดวันนี้ เด็กที่เกิดช่วงเช้า วาสนาดีมากครับ โตมาเป็นเจ้าคนในคน ส่วนเกิดกลางวันจะมีเสน่ห์สายศิลปิน และเกิดช่วงค่ำจะเก่งการค้าขายปรับตัวเก่งครับ สุดท้ายนี้ดวงดาวเป็นเพียงเข็มทิศ สติคือคนถือพวงมาลัย ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ใครเกิดราศีที่ต้องระวัง พิมพ์คำว่า สาธุรับสติ ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง